ช่วงขึ้นเนินนะครับโอ้ตุกตุกแบกครับใส่สโลขึ้นเลยนะครับโอ้ ได้ยินแต่เสียงครับผม นี่ครับคันที่สองตามมาโอ้ ขนไม้ยางนะครับ ปาดนี่ครับผม สุดยอดมาก ช่วงจังหวะขึ้นเนินนะครับ โอ้ เออ
เนี่ยรถขายหมดยี่ห้อไหนครับ
โอ้ย
เออจะขายแบบนี้
รถแรงครับผม นี่ มันต้องอย่างนี้แหละครับ
รถตู้ฮะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับช่างเตี้ยนะครับ มาดูช่างเตี้ยเขา จะทำลายครับรถตุกๆคันนี้ เจ้าของบอกว่าอยากได้ลายเพิ่มนะครับ นี่กำลังปิดกระดาษอยู่ครับ กำลังปิดกระดาษเจ้าของบอกว่าลายไม่พอครับอยากได้ลายอีกนะครับผม
ลายระเจิบ
อ๋อชื่อลายอะไร
ลายระเจิบ
ลายระเจิบแบบไหนนอลายระเจิบนี่ โอ้ยพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจหน่อยลายระเจิบ
มันไม่มีชื่อโรคลายน่ะ
อ๋อไม่มีชื่อคือทำลายเฉยๆใช่ไหม แหมช่างเตี้ยชอบทำลายจริงๆเลยเขามีแต่สร้างนะนี่ชอบทำลาย ทำลายนี่คือไม่ใช่ทำลายเข้าของนะครับทำลายสีรถ โอ้โห นี่ครับผมว่าจะมาดูว่า คันไอ้คัน เอ็น พี อาร์ เนี่ยครับ ว่าจะยกคัสซีใส่หรือยังคัสซีดำนะครับ
ยัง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 
แต่ก็ยังนะครับ ก็ ยังนะ ยัง ตอนไหนช่าง
เยอะนะ
นี่จะมาเยอะนาอะไร นี่
เสร็จอันนี้ก่อนเลย
ก็เราก็มาอยู่ กับอูช่างเตี้ยนะครับเช่นเคยนะครับ ก็มาพอดีเลยเห็นปิดสติกเกอร์ เพื่อจะทำลายรถตุ๊กๆเจ้าของบอกว่าลายไม่พอนะ ก็เอามาเสริมอีก เอามาเสริมอีกดูสิครับ การติดการรีดครับ ของช่างเตี้ยดูสิครับ แม่ แล้วมันจะเหมือนกันไหมช่างนี่ ข้างซ้ายกับข้างขวานี่
เหมือน
เหมือนใช่ไหมอยู่ในใจใช่ไหม
มองให้เหมือนมันก็เหมือนแหละ
แปลว่า ประสบการณ์ผ่านงานมาสามสิบปีนะครับ กับช่างเตี้ยนี่
ผ่านอะไรเยอะแท้
จอยช่างเตี้ยดูสิครับหน้าตาหล่อๆคนนี้ ทำก็รถก็ออกไปหลายคันแล้วนะครับ แต่ถามว่าชื่อลายอะไรบ้างบอกว่าไม่รู้ครับ วันนี้มาถามก็บอกว่าลายระเจิบแบบไหนนอลายระเจิบนี่ ดูสิครับปราณีตขนาดไหนครับ แต่จะให้ทำกันชนก็ไม่ทำนะครับ กันชนแบบกันชนลายซิ่งอะไรแบบเนี้ย นี่ไอผมเห็นกันชนอยู่ในป่านั่นน่ะเจ้าของเขาไม่ถามหานี่ <laughs> หัวเราะทำไมเนาะ เจ้าของเขาถามหาไหม
ตรงนี้นะ
นั่นแหละกันชนที่สิบล้อก็ให้ทำนั่นน่ะ
นั่นแหละยังไม่ได้ทำน่ะ
เอามันสองปีแล้วนี่
ยังปีเดียวเอง
เย้ ตั้งแต่พี่หลงมาทำจนพี่หลงออกไปวิ่งอ้อยจนจอดจนก็มายังเห็นอยู่เหมือนเดิม
นั่นแหละมันเองนะ
โอ้ยป่านนี้เจ้าของก็ซื้อสายใหม่แล้วมั้ง
ไม่ไม่ผ่านมาเลย
โอ้ ครับ นี่ครับ วิธีเขา ทำนะครับแต่เขายังไม่ได้ ก็ต้องมาปิดสติกเกอร์ ปิดไอ้กระดาษกาวเนาะ ปิดกระดาษกาวทำเป็นรูปเป็นร่างก่อน ทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ผสมสีมา ผสมสีมาแล้วก็ ใช้กาเล็กๆนะครับ มาพ่นทีละเส้นทีละเส้น สีก็เป็นสสีที่เหลือใช่ไหม
ครับ
อ่าเศษสีที่เหลือนะครับแล้วแต่จะเอาสีไหนมา ก็พ่นไป
ใช่
ก็เหมือนกับการวาดรูปแล้วครับ ศิลปะอยู่ในหัวใจ
แจ๋ว
อืม แล้วแต่จะอยากได้สีอะไรก็ พ่นไป นะครับ แต่ฝั่งฝั่งนู้นเสร็จแล้วฝั่งซ้ายเสร็จแล้วท้ายก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวฝั่งขวานี่แหละ ก็จะทำการพ่น เดี๋ยวเราก็ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับการพ่น ว่า จะออกมาเป็นในลักษณะไหน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม